ดีเพคะท่าทางของพระพี่นางเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
นี่ น้องสองคนนี้จะบ้าหรือเปล่าอันเนี้ยเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาเป็นม้าแต่เขามีจิตใจดีมาช่วยเราเอาไว้พี่ว่านะเรานะควรจะมีสิ่งใดตอบแทนเขาบ้าง
เอาแบบนี้เพคะถ้าอย่างนั้นพระพี่นางเนี่ยอยู่ที่นี่กับม้านี่แหละเดี๋ยวหม่อมฉันกับพี่สาวอีกหนึ่งคนเนี่ยไปหาอาหารมาให้หรือจะให้หม่อมฉันอยู่ก็ได้นะ
ไม่ต้อง
เอาเหรอ
เป็นเด็กเป็นเล็ก
ถ้างั้นหม่อมฉันไปก่อนนะเพคะ
จ้า รีบไปรีบกลับมานะ
ไปก่อนนะ จะรีบกลับเลยเพคะ
อย่าแม่ดูสิในเรื่องเขาบอกว่าม้าต้องอยู่กับหนูทีนี้จะตามสองคนนั้นไปหรือไง นี่เจ้าม้าเรานะพูดเราพูดเล่นกันมามากแล้วเวลานี้มันพลบค่ำแล้วกว่าน้องเราจะมา เราเข้าไปนอนข้างในก่อนจะดีไหม นอนใกล้ๆเราได้ใช่ไหม เราก็พูดภาษาม้าไม่รู้เรื่องซะด้วย นอนนะ
อินทรยุทธในร่างของม้าทอง ซึ่ง หลับนอนอยู่กับพระเก้า พลันก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา ถึงวันพระ15 ค่ำจะกลับกลายเป็นมนุษย์ดังเดิม ได้เพียง3 ชั่วโมงเท่านั้น เช่นเดียวกับเจ้าม้าในขณะนี้
เมื่อเสียงระฆัง ดังขึ้น มาแทบยืน ไม่อยู่ ต้องครวญใคร ไร คู่ จึงหดหู ทุกหน รอยจูบของมา สัญญายังหมาย จะมา หา ใหม่ หน้า มน
วันพระ15 ค่ำ อินทรยุทธจะกลายร่างเป็นคนได้3 ชั่วโมง บัดนี้ถึงวันพระ15 ค่ำร่างก็จะกลายกลับเป็นคนเหมือนเดิม3 ชั่วโมง เปลี่ยนจาก ไออนันต์กลับเป็นวิชาญหลานสมชายดังเดิม
มาถึงครา 15 ค่ำสง่างดงาม เลยคุณ รูปร่างผ่องใส ไม่เสื่อมสูญ คงเป็นเพราะบุญ กุศล ใบหน้า จิ้มลิ้ม ยิ้มระรื่น จากมา กลับคืน เป็นคน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียงดังเอะอะโวยวายทำไมเล่า
จะไม่เสียงเพลงนี้ยังไง ใครก็ไม่รู้เข้ามานอนอยู่ข้างๆแบบนี้
นี่ จำกันไม่ได้แล้วเหรอ เมื่อตะกี้นี้เนี่ย เราสองคน ยังนอนใกล้กันอยู่เลยนะ
นี่ จะบ้าหรือเปล่า เราไม่ได้นอนอยู่กับใครทั้งนั้น
ขอบคุณครับ
เรารัดเก้า เรานอนอยู่กับม้าตัวหนึ่ง
ฉันบอกความจริงให้ก็ได้ ม้าตัวนั้นเนี่ย กับข้าพเจ้าอินทรายุธคือคนคนเดียวกัน พูดไปก็หาว่าโกหก พูดไปก็เหมือนนิทานหลอกเด็ก แต่ข้าพูดความจริง อันความจริงนั้น ข้าพเจ้าอินทรายุธไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา เป็นเชื้อพระวงศ์หงเหมราช แห่งแผ่นดินวังจอมทอง แต่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอ ไปดื่มน้ำต้องคำสาป จนกลับกลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้ายามหนึ่งยามใด ขึ้นวันพระ15 ค่ำ ข้าพเจ้าจะกลับกลาย เป็นมนุษย์ได้3 ชั่วโมง
วันพระ15 ค่ำ แล้ววันนี้ก็คือวันพระ15 ค่ำใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว รักเก้า ถ้าหากว่าวาสนาดี โชคชะตาเข้าข้างข้าพเจ้าอินทรายุธ ถ้าได้แต่งงานกับสตรีที่สูงศักดิ์ เทียบเท่ากับข้าพเจ้า วันนั้น ข้าพเจ้าอินทรายุธ จะกลับกลายเป็นมนุษย์ เฉกเช่นเดิมตลอดชีวิต
อินทรายุธ ถ้าหากว่าเราพอจะช่วยเขาได้ ฉันรักเก้าก็ยินดีจะช่วยจ้ะ
เธอพูดแล้วนะ
ก็ช่วยอ่ะขาดการช่วยไม่ได้เหรอตอนเป็นม้าเธอช่วยเราไว้นะ
<laughs> ขอบใจมากนะรัดเกล้า แต่ถึงแม้ว่าข้าจะไม่โดนคำสาป ข้าก็รักรัดเกล้าด้วยใจจริง ข้าสัญญาเลย ว่าข้าจะมีรัดเกล้าเพียงผู้เดียว
สัญญานะ
จากใจอินทรายุธ เจอคนงามขอถามน้องรามคืนนี้สักหน่อยขอให้ใครแล้วยืนใจลอยยิ้มหน่อยเถิดนะคนดีอยากกอดและตั้งแต่หัวค่ำ
ปล่อยเลย
ผู้รำและพี่ยังไม่มีสาวใดวางแฟนขอยืมควงแขนเป็นแฟนหน่อยส
นิี่จะมาควงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ฟังคำชายปากหวานเมื่อไว้จะจำคุณพี่พบกันไม่ถึงนาที คิดดีเราหรือจำจันมาบอกรักกันง่ายๆและใครจะไม่สงสารเชื่อคนปากหวาน น้องมัวสงสาร ต้องนอนปวดใจ
รักเดียวคนดีถึงแม้นานปีแล้วไม่คิดมีใหม่ รักจริงและพี่ปักดวงใจ รักใครพี่รักนานนานเหมือนลุงที่ยังรักป้า ปู่ย่ายังรักลูกหลานคุณตายังมีคุณยายสองเรานั้นใส คงได้ คู่กัน
นานไปยิ่งคิดยิ่งไวยิ่งวันยิ่งหวัน ที่ฟังไม่พรำรำพันนักมัวตื่นเต้นอบรม มาบอกรักกันง่ายๆและใครจะต้องคืนคม เชื่อคนปากคม น่ากลัวคือคม เพราะคมปากคม
รักเก้า
ความรักย่อมเข้าใจในรัก
ข้าให้คำมั่นสัญญาว่าข้าจะมีเจ้าแต่เพียงผู้เดียว อีกไม่นาน ข้าจะนำกองเกียรติยศพร้อมด้วยเสลี่ยงเงินเสลี่ยงทอง มารับเจ้าไปอภิเษกสมรสในเมืองวังจอมทองของข้าพเจ้า
ให้คำมั่นสัญญาแล้วรัดเก้าจะรอนะจ๊ะ
แต่ว่าตอนนี้ พี่ยังไม่พร้อมพี่ต้องไปตามหาคนสำคัญเสียก่อน ถ้าสั่งแล้วอย่าทวงคืนนะ
นั่นน่ะสิ คนสำคัญอย่างนั้นหรือจ๊ะ
จ้า
ไม่เป็นไร ถ้ายังไงรัดเก้าก็จะรอเมื่อเจอคนสำคัญแล้ว กลับมาอภิเษกสมรสด้วยล่ะ
พี่จะรีบไปรีบกลับนะ